สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้เรามีบอนสีนะครับมากมายหลากหลายสายพันธุ์มาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกๆท่านอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับค่าส่งเหมาๆเช่นเคยนะครับหกสิบบาทตลอดสายเลยนะครับปลายทาง ยี่สิบ บาทเช่นเคยนะครับบวกเพิ่มอีกแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับ อี พี นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เราเปิดกันด้วยนะครับต้นนี้นะครับองค์หญิงทอฝันสวยๆอย่างนี้นะครับจัดให้ เอฟ ซี ส่วนคุณกวางไปเลยนะครับต้นนี้นะครับเพียงแค่ราคา ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับสวยๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับดูความงามของเขานะครับเป็นลูกไม้นะครับ
ส่วนต้นนี้
แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี เช้าวันนี้พิเศษนะครับราคาเดิมนะครับสามสิบห้าบาทครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าสีเลิกงามสวยๆแบบนี้นะครับโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับเช่นเคยนะครับสี่สิบห้าบาทต้นนี้นะครับมีชื่อว่ามณีมรกตนะครับส่วนต้นนี้ครับเขาจะพิเศษหน่อยนะครับจะเป็นวินเทจนะครับน่าจะแผลงนิดๆนะครับเอ้าใครสนใจต้นนี้นะครับมณีมรกตสวยๆแบบนี้จัดไปในราคาพิเศษเพียงแค่หกสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับเป็นตับจังหวัดนะครับมีชื่อว่าจังหวัดสงขลานะครับใครสนใจนะครับสวยๆแบบนี้นะครับกระดูกวิ่งงามมากๆเลยนะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียงแค่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับต้นนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับไปขึ้นกระถางแปดได้เลยนะครับเป็นลูกไม้นะครับกัดเม็ดชมพูสวยมากๆเลยนะครับเขามีเปอร์เซ็นต์เข้าเหลืองด้วยนะครับนี่ตัวนี้เป็นลูกไม้นะครับใครสนใจต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียงแค่หกสิบบาทครับนี่นะครับจัดให้พิเศษเลยนะครับดารานพรัตน์นะครับเป็นบอนที่สวยมากๆเลยนะครับใบแข็งแรงด้วยนะครับแต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อยเขาจะออกเป็นป้ายขาวๆนะครับก็จะเป็นหน้าที่สวยอีกหน้าหนึ่งเอาไปในราคาโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับ
ส่วนต้นนี้นะครับ สีครับ ส่วนต้น นี้นะครับ ต้น
ห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับมณีมรกตนะครับตัวนี้เขาจะติดป้ายเหลืองนะครับแล้วก็ป้ายชมพูไซส์โตแล้วนะครับไซส์โตกว่าต้นเมื่อกี้อีกนะครับเมื่อสักครู่นี้ให้ราคาพิเศษแล้วต้นนี้ก็เอาไปเลยไซส์โตๆแบบนี้เพียงแค่
ก็เป็น
ราคาแปดสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับตัวนี้นะครับมีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะครับหน้าสวยๆแบบนี้ด่างๆแบบนี้นะครับโอ้โหเอาไปขึ้นกระถางหกได้เลยนะครับต้นนี้แต่ผมแบ่งในราคาพิเศษนะครับราคากระถางสี่นะจัดไปเพียงแค่
ครับ
หกสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับเก่านะครับเจ้าล้านช้างนะครับป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่หลอดใหม่มาแล้วนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับเจ้าล้านช้างตัวนี้จัดให้พิเศษนะครับหายากนะครับบอนเก่าเจ็ดสิบบาทครับตัวนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นไม้เหลืองส้มนะครับนี่เห็นไหมครับตัวนี้เป็นหน่อนะครับแยกหน่อออกมานะครับจากแม่ๆเหล่านี้นะครับนี่เห็นไหมฮะเป็นลูกไม้ยังไม่มีชื่อนะครับสวยๆแบบนี้นะครับจัดให้นะครับราคาพิเศษเลยเอาเฉพาะ
เป็นบอล ส่วน
เอฟ ซี ส่วนคุณกวางนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้นะครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่ากนกมนตรานะครับนี่ด่างเหลืองเลยนะครับนี่ไซส์โตๆนะครับเอาไปขึ้นกระถางหกกระถางแปดได้เลยนะครับนี่แบ่งปันในราคาพิเศษเลยนะครับเช้าวันนี้โหเคยขายสองร้อยกว่าบาทไม่ขายนะครับกนกมนตราต้นนี้ขายให้ในราคาเพียงแค่หนึ่ง ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับด่างสวยมากๆนะครับต้นนี้นะครับชื่อว่า
บอนสี
กระบี่ในร้อยนะครับกระถางนี้มีสองต้นนะครับนี่เห็นไหมฮะสวยๆเลยนะครับเอาไปราคาโปรโมชั่นนะฮะสองต้นนะครับหกสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับ บอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าหนุมานอมพระพานะครับแต่ต้นนี้หน้าเขาสวยจริงๆนะครับอือหือเอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียงแค่เก้าสิบบาทหน้าสวยๆแบบนี้เลยครับนี่ดูครับนี่ อุ้ยต้นนี้เทวาสุวรรณสวยมากๆเลยนะครับนี่ด่างเหลืองด้วยนะครับนี่เขาโตแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้อัพกระถางเลยนะครับเอ้าแบ่งปันเช้าวันนี้เทวาสุวรรณจัดไปเลยนะครับพิเศษนะแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับนะครับเป็นพรเวสสุวรรณนะครับเป็นพรเวสสุวรรณใครอยากเห็นแม่เขาอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมตู้นี้นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับเรียวๆสดๆกันเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะพรเวสสุวรรณนะครับนู่นอันนั้นเหนือดวงนะครับแต่นี่คือพรเวสสุวรรณนะครับผมผ่าพรเวสสุวรรณเนี่ยเขาแผงมาจากเหนือดวงนะครับนี่แต่ว่าผมผ่าพรเวสก็กลับมาเป็นหน้านี้อีกครับเอ้าผมมีแบ่งหนึ่งต้นนะครับนี่นี่พรเวสสุวรรณนะครับนี่นู่นผ่าจากต้นนู้นนะครับ
ต้นนี้
เอาละครับแบ่งต้นนี้ราคาพิเศษนะครับ จัดให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางเช้านี้เลยครับพรเวสสุวรรณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งบาทครับจัดไปครับได้พรเวสสุวรรณไซส์โตขึ้นมาหน่อยนะครับนี่เห็นไหมครับเขาก็จะต่างจากศิลาเพชรนะครับศิลาเพชรก็จะแดงเอ่อมนๆหน่อยนะครับอ่ะตัวนี้ก็แบ่งในนามพรเวสสุวรรณเหมือนกันครับโตขึ้นมาหน่อยนะครับเมื่อกี้หนึ่งร้อยหนึ่งบาทเนาะต้นนี้ผมแบ่งให้ในราคาพิเศษแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ถ้าใครอยาก
บอนเก่าตัวนี้ก็สวยนะครับจอมทัพนะครับสวยๆแบบนี้กระถางหกนิ้วเลยนะครับยกให้ทั้งกระถางเลยนะครับจอมทัพต้นนี้นะครับเพียงแค่ราคานะครับฟังดีๆนะครับเก้าสิบบาทไซส์กระถางหกนิ้วนะครับผมให้ทั้งกระถางพิเศษนะครับต้นนี้ใหญ่ๆนะครับจอมทัพครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับหน้าเปิดๆแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะสวยมากๆเลยนะครับเป็นลูกไม้นะครับต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับแยกมานานแล้วนะครับไซส์โตๆแบบนี้เอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับนี่โอ้ยืดไปอย่างนี้สวยมากนะครับนี่ หนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นครับโอ้สวยๆแบบนี้ต้นโตๆอย่างนี้นะครับจัดไปครับนี่นะครับมีชื่อว่าชายชลนะครับตอนนี้ชายชลที่สวนนะครับมีเท่าไหร่โดนเหมาไปหมดแล้วนะครับก็ยังมีฟอร์มสวยๆต้นนี้แบ่งให้อยู่นะครับไซส์สวยๆแบบนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียงหกสิบบาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับปักษาพนาวันหน้าขาวแบบนี้สวยๆอย่างนี้นะครับไซส์หัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับการันตีหัวแน่นอนนะครับนี่พอยุบจากหน้าร้อนไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็ขึ้นมาสวยขนาดนี้เลยนะครับเอาไปขึ้นกระถางแปดได้เลยการันตีความงามนะครับเอ้าจัดไปนะครับมีเท่าไหร่ก็หมดปักษา
ต้นนี้
พนาวันต้นนี้ให้ในราคาพิเศษนะ เคยขายสามร้อยนะครับ อันนี้เอาไปเลยร้อยห้าสิบบาท จัดให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางนะครับ ส่งทั้งกระถางนะครับขอแบ่งราคาสูงสักต้นแล้วนะกันนะครับ ตัวนี้เป็นลูกไม้ดูเม็ดเขาสิครับ แล้วเขาเป็นเหลืองด้วยประเด็นนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยมากๆเลยนะครับ นี่ แข็งแรงด้วยนะครับ เป็นลูกไม้นะครับ ผมแบ่งนะใน อี พี นี้นะครับ เท่านั้นนะครับ อ่ะจัดให้พิเศษละกันสำหรับ เอฟ ซี ของเรานะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ ดูความสวยด่างและยังมาป้ายเขียวแบบนี้นะครับโอ้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ จัดไปครับบอนสีต้นนี้นะครับก็เป็นบอนเก่าบอนแรปีหกสี่นะครับเอ่อมีชื่อว่ารัตนสินนะครับ ใครสนใจต้นนี้เอาไปเลยนะครับสามสิบห้าบาทครับใครชอบใบโพใบพัดชมพูอย่างนี้นะครับ นี่ลูกไม้นะครับ แบ่งปันที่ราคาพิเศษนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ นี่สวยมากนะครับ เม็ดเขาสวยจริงๆแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับต้นนี้สวยมากต้นนี้นะครับเป็นบอนมีชื่อนะครับ
บอนสีต้นเลยครับ
มีชื่อว่าศิราพรนะครับ นี่เขามีด่างเหลืองด่างชมพูนะครับ สวยสวยมากๆเลยนะครับ ใครยังไม่มีศิราพรเก็บนะครับ ต้นนี้ผมแบ่งนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับนี่ ในราคาพิเศษเพียงหกสิบบาทนะครับ นี่เริ่มด่างมาแล้วครับต้นนี้นะครับเป็นไม้นอกตู้นะครับ นี่กระดูกดำวิ่งสวยมากนะครับ เป็นลูกไม้นะครับ ใครสนใจนะครับ นี่กระถางเขาอยู่ที่ ห้าจุดห้า เลยนะครับ เป็นนอกตู้หัวใหญ่นะครับการันตีนะครับใครอยากเอาไปผ่าก็ลองดูนะครับ ผมแบ่งให้กับ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel นะครับในราคาพิเศษเพียง แปดสิบห้าบาทนะครับ แบบนี้คือสวยมากๆเลยนะครับ พิเศษจริงๆครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ เป็นเมล็ดนี่ฮะเรามีเยอะๆเลยนะครับ เยอะแยะมากมายเลย หลากหลายหน้าเลยนะครับเนี่ยเซตเนี้ยกระถางละแปดสิบบาททุกต้นเลยนะครับนี่เห็นไหมครับสวยๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมีต้นอะไรบ้างนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับนี่ลูกไม้ต้นที่หนึ่งนะครับแปดสิบบาทต้นที่สองนะครับแปดสิบบาทนะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ
ต้นนี้ครับ
เอฟ ซี ของเรานะครับ คนที่ติดตามช่องของเราอยู่นะครับ นี่ต้นที่สองนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งหน้านะครับสวยๆเป็นไม้เมล็ดหมดเลยนะครับต้นนี้ต้นที่สาม
ต้นนี้นะครับ
แปดสิบบาทครับเป็นสุวรรณสอนแต่ว่าตัวนี้จะเป็นหน้าแผงนะครับสุวรรณสอนแผงตัวนี้เอาไปเพียงแค่แปดสิบบาทเท่านั้นเองครับนะครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่เห็นไหมครับติดเหลืองนะครับมีด่างหลายๆสีเลยนะครับต้นนี้เป็นลูกไม้ราคาพิเศษแล้วกันเนาะหนึ่งต้นต้นนี้แปดสิบบาทสำหรับเอฟ
ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะ เอาละครับครับ
ซี ท่านใดนะครับอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์หรือใกล้เคียงนะครับขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดอยากมาชมบอนสีสวยๆนะครับทักมาได้เลยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์มาง่ายครับแก่งดอนกลางนะครับจัดจ้านย่านแก่งดอนกลางนะครับเพราะย่านนี้มีสวนเดียว <laughs> เอาละครับสำหรับ อี พี ต้องขอลาไปแล้วฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งสวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆวันในราคามิตรภาพครับใครอยากได้แบบเหมาๆไปต่อหรือราคาร้างรากต้นละสิบบาทนะครับเซอร์ไพรส์สุ่มๆสนุกกันไปนะครับอ้าวก็ทักกันมาได้เลยนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์จริงๆนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอลาไปแล้วนะครับฝากติดตามฝากแชร์กันด้วยนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ